สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผม ไทยแน่เล่าน้ำครับ มันนี้ก็ได้ ปลาทูมาครับพี่น้อง ได้ปลาทูมา ได้ปลาทูมาว่าสิเฮ็ด ปลาทูต้มยำครับผมนี่ โอเคครับเดี๋ยวสิไป ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็สิต้มครับพี่น้องตอนตัดนี่สิบ่ให้เบิ่งเด้ ผิดกฎยูทูบบ่ฮู้นำเขา โอเคครับ ต่อมาครับผม ปลาเฮาก็หั่นแล้วล่ะครับ ปลาหั่นแล้ว เฮามาสิมาเบิ่งเครื่องต้มยำมันเด้พี่น้องนี่ พริกขี้หนูสวนครับ พริกขี้หนูสวนสับ ก็ใบมะกรูดเห็ด ตะไคร้ ข่าครับผมข่า เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันเด้ โอเคครับพี่น้อง ต่อมาครับ ใช้ปลาเฮา ปลาทูเฮาก็สิ ลวกก่อน อย่ามันข้าวครับผม โอเคครับ ลวกก่อน อันลวกนี่เพื่อให้มัน น้ำข้าวน้ำหยังมันออกครับพี่น้อง ลวกพอ นะ ปลาที่เราลวกแล้วครับ ปลาทูที่เราลวกเสร็จ เราก็จะต้มเลย สองเสีย สามเสียครับผมเราจะใส่สามเสีย จะต้มแบบด่วนเลยได้ ต้มยำปลาทู สด พี่น้องใบมะกรูด ข่าตะไคร้ โยนลงเลยครับเห็ด โยนลงเลย พริกที่เรา หั่น เป็นท่อนเป็นท่อน เทลงเลยครับ กว่ามันจะไม่เผ็ดเราก็ใส่พริกปั่นลงไปครับผมพริกจินดาแดงครับ ใส่ลงไปเลย รอสักครู่รอมันเดือดก่อน ต่อมาครับผม น้ำปลา 2 3 โบก น้ำมะนาวใส่ไปแล้ว3 โบก จะเพิ่มรสเปรี้ยวเอา4 โบกครับผม
ว้าย
ปลาเทลงเลยนะ ต้มเลย ต้มกินเองดอก โอ้ยแซ่บแซ่บ ชูรสรสดีครับ จาง แซ่บแซ่บ น้ำมะขามจากโบกมา อันนี้คือน้ำมะขามเลยครับ น้ำมะขามใส่เป็นโบกเอาโบกหนึ่งพ่อ น้ำมะขามช้อนหัวโต เรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแล้วสุกแล้วแซ่บ อุ้ย ตักจะถ้วยได้ปะเนี่ย โอ้ยความร้อนออกมา ไปหาหม้อใส่ก่อน นี่ครับ แล้วแหละครับพี่น้อง ต้มยำ ต้มยำปลา พริกบ่มี ต้มยำปลาทู โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้อง อันนี้ 5-6 โมงแล้ว 5 โมง แขกก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับ 5-6 โมงแล้ว คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม